เลือกหัวข้อวิทยานิพนธ์อย่างไรให้จบไว มีคำถามเข้ามามากเลยนะคะว่าหนูจะเลือกหัวข้อยังไงที่ทำวิทยานิพนธ์แล้วจบเร็วๆนะคะคลิปนี้ก็มีเคล็ดลับมาฝากนะคะสิบข้อด้วยกัน ในการที่จะคิดเลือกหัวข้อวิทยานิพนธ์ที่ทำให้เรานั้นทำง่ายแล้วก็จบไวๆนะคะ ข้อแรก ข้อแรกก็คือให้เริ่มคิดตั้งแต่เริ่มเรียนนะคะให้เริ่มคิดตั้งแต่เริ่มเรียนหรือคิดตั้งแต่เทอมแรกของการเรียน ไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะคะข้อที่สองก็คือให้คิดจากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมานะคะที่เราทำงานนั้นมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นเรื่องของในคลินิกหรือในเชิงบริหารก็แล้วแต่นะว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้ค่ะ หลายหลักสูตรเข้าถึงกำหนดว่าผู้ที่จะมาเรียนปริญญาโทหรือปริญญาเอกหลักสูตรนี้ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อยหนึ่งปีสองปีนะคะเพราะเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ในการที่จะมาคิดหัวข้อวิทยานิพนธ์ให้มันตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหาจากการทำงานได้นะคะเพราะนั้นลองคิดดูว่าเอ๊ะที่ทำงานเรานั้นมันมีประสบการณ์มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนไข้เกี่ยวกับผู้มาใช้บริการหรือเกี่ยวกับเรื่องของเชิงบริหารมันมีประเด็นไหนที่เป็นปัญหาที่เราก็แก้ไม่ตกนะคะลองหยิบขึ้นมาเป็นปัญหาดูแล้วก็คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะข้อที่สามสมมุติว่าเรานั้นไม่เคยทำงานหรือไม่ได้ทำงานนะคะก็คือจบปริญญาตรีแล้วก็มาต่อโทเลยนะคะหรือว่าจบปริญญาตรีแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็มาต่อปริญญาโทเป็นต้นก็ไม่มีประสบการณ์แต่ทีนี้นะคะเราไม่มีประสบการณ์ทำงานแต่เราจะต้องมาคิดดูแหละค่ะว่าเมื่อจบปริญญาโทหรือปริญญาเอกนั้นเราจะไปทำงานที่ไหนนะคะเล็งเล็งไว้ไหมจะไปเป็นอาจารย์ที่ไหนหรือเปล่านะเช่นจะเป็นไปเป็นอาจารย์ภาควิชาอะไรนะถ้าเป็นภาควิชาสุขภาพจิตหรือจิตเวชเอ๊ะงานวิจัยเราก็น่าจะเลือกในเชิงสุขภาพจิตใช่ไหมคะถ้าเราจะไปเป็นอาจารย์ในแผนกศัลยกรรมเรื่องที่เราเลือกก็ควรจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับด้านศัลยกรรมหรือเราจะไปทำงานสปสชนะเราก็ต้องเลือกในเชิงบริหารหรือเรื่องของการทำงานของสปสชหรือถ้าเราอยากไปทำงานในหน่วยฝ่าย นโยบายและแผนก็ต้องเลือกเรื่องที่เกี่ยวกับนโยบายและแผนหรือเชิงบริหารเป็นต้นนะคะ ก็คือให้เลือกเรื่องที่ตรงกับหน่วยงานที่เราเล็งไว้ว่ากลับไปจะไปทำงานที่นั่นนะคะ เมื่อจบแล้วจะไปทำงานที่นั่น ก็เลือกหัวข้อประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เคยมีประสบการณ์ ข้อสี่ค่ะ เราได้ทุนจากไหนหรือเปล่านะคะ ถ้าได้ทุนจากที่ไหนไปถามแหล่งทุนเลยค่ะ ว่าอยากให้เราทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไร นักศึกษาบางคนนะคะที่มาคุยกับอาจารย์อาภานี้ มาคุยกับพี่นี้ เขาบอกว่าเจ้าของทุนอยากให้ศึกษาเรื่องแบบนี้อ่าก็ถ้าเราไม่มีอะไรในใจนะคะ ก็เลือกหัวข้อนั้นเลยนะคะทำตามหัวข้อนั้นเลย ถ้าไม่เรียกว่าไม่ขัดกับกับความชอบเราจนเกินไปนะคะ เรายังโอเคอยู่ ก็เลือกตามที่แหล่งทุนเขาต้องการนะคะ หรือที่ภาควิชานะคะเขามีทุนอะไร หรือคณะหรือหลักสูตรนะมีทุนอะไรหรือเปล่า ถ้ามีทุนอะไรนะคะ ทุนวิจัยหรืออะไรเนี่ย เราก็ทำให้มันตรงกับทุนอันนั้นไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ขอทุนได้นะนี่คือข้อที่สี่นะคะ ข้อที่ห้าก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ที่เราสนิทสนิทค่ะ ลองเข้าไปคุยดูดูนะคะ ท่านอาจจะมีทุนวิจัย ท่านอาจจะมีงานวิจัยอยู่ในมือ ท่านอาจจะให้หัวข้อเรามา หรือให้เราช่วยทำ และก็เป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ของเรานะคะ ลองสืบๆดูนะคะ อาจารย์ท่านใดที่มีงานวิจัยอยู่ในมือเยอะๆ นั่นแหละค่ะ ดีมากเลยนะคะ เราก็ไปขอช่วยแล้วก็เป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ของเราไปนะคะ ถัดไปค่ะ เมื่อเราได้หัวข้อประมาณนั้นแล้วนะคะ ข้อที่หก เราจะต้องเลือกถึงดีไซน์ค่ะ คือเอ่อวิธีวิธีการวิจัยนะคะ ควรจะเป็นเชิงปริมาณนะคะ เชิงปริมาณก็คือพวกแจกแบบสำรวจนะคะ แบบสอบถามนะคะ ประมาณนี้ อย่าเลือกประเภทที่เป็นพวก intervention เช่นเป็นการวิจัย การมีส่วนร่วมลงไปพื้นที่ สร้างการมีส่วนร่วมโอ้อย่างนี้ยาว อย่างนี้ช้านะคะ หรือเชิงทดลองก็จะช้า เพราะฉะนั้นให้เลือกเชิงปริมาณ descriptive ทั่วๆไป หาความสัมพันธ์ หาสาเหตุ หาปัจจัยนะคะ ที่มันเก็บแบบสอบถาม ที่มันเก็บข้อมูลเร็วๆนะ แจกไปแล้วก็ไปเก็บ แล้วก็มาวิเคราะห์ได้เลยนะ ต้องเลือกแบบนั้นนะ น้องๆอย่าไปเลือกที่ต้องไปทำงานในพื้นที่นานๆ อันนั้นนานแน่นอนนะคะ ถัดไปค่ะ ข้อเจ็ด กลุ่มตัวอย่าง เช่นกันก็ต้องเลือกกลุ่มตัวอย่างที่เราเข้าไปหาได้ง่ายนะคะเข้าไปหาได้ง่าย ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะคะ เช่นครู หรือพนักงานออฟฟิศ พนักงานในโรงพยาบาลนะคะคือที่เขาทำงานอยู่แล้วนั่งอยู่แล้วเป็นประจำอันนั้นนะคะจะหาได้ง่าย ถ้าไปหากลุ่มตัวอย่างเป็นประเภทนักเรียน ก็ต้องดูนะคะว่าเปิดเทอมปิดเทอมเป็นอย่างไรนะคะถ้าจะให้เร็วดีนะคะก็หาคนที่เป็นผู้ใหญ่ดีกว่านะคะคือตัดปัญหาเรื่องของต้องขอคำยินยอมจากผู้ปกครองหรืออะไรนี้นะคะก็เป็นผู้ใหญ่ไปเลยนะคะแล้วก็ เป็นกลุ่มตัวอย่างที่เราคุ้นเคยยิ่งดีนะคะก็คือเอ่อไปหาง่ายไปพบง่ายขอความร่วมมือง่ายๆนะคะสะดวกใกล้ๆไม่ต้องเดินทางนะคะกลุ่มตัวอย่างเลือกแบบนี้เราก็จะรวดเร็วนะคะถัดไปค่ะข้อที่แปดค่ะข้อที่แปดนี่ก็คือเครื่องมือ ถ้าเราสามารถเลือกหัวข้อที่ใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้วได้ยิ่งดีค่ะ เร็วดีนะคะ หาเครื่องมือที่ สอดคล้องกับกลุ่มตัวอย่างสอดคล้องกับเรื่องของเรา เราก็จะสามารถใช้เครื่องมือนั้นได้เลยหรืออาจจะปรับก็นิดหน่อยนะคะ ใช้แบบนั้นแต่ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าต้องสร้าง ก็ เป็นประสบการณ์อีกนะคะว่าเราดันได้ฝึกการสร้างเครื่องมือ พี่ทำวิทยานิพนธ์ทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกสร้างเองหมดเลยค่ะสำหรับปริญญาเอกก็นำเครื่องมือที่มีอยู่แล้วมาปรับนะคะมาปรับแล้วก็เพิ่มเติมไปเพราะฉะนั้นเราเราก็จะได้ประสบการณ์ในการสร้างเครื่องมือนะคะแต่ถ้ามีอยู่แล้วเร็วนะคะถัดไปค่ะข้อที่เก้าค่ะ การขอจริยธรรมการขอรับรองจริยธรรมการวิจัยในคนนั้น เมื่อขอจากมหาวิทยาลัยแล้วพื้นที่ที่เราจะไปเก็บนั้นต้องขออีกหรือเปล่า ถ้าไม่ต้องขอยิ่งดีนะคะจะเร็วดี แต่บางกลุ่มเป้าหมายบางพื้นที่บางโรงพยาบาลต้องไปขออีกครั้งหนึ่งตรงนั้นน้องๆต้องวางแผนให้ดีนะคะบางพื้นที่นั้นเป็นที่เลื่องลือกันเลยนะคะว่า ขอยาก ขอนานอันนั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะน้องๆไปสืบดูให้ดีก่อนว่าพื้นที่หรือว่ากลุ่มตัวอย่างที่เราจะต้องใช้เก็บข้อมูลนั้น ต้องขอ IRB อีกไหมขอยากไหมนานไหมจะได้วางแผนถูกนะคะถ้าเลือกได้ก็เลือกที่ไม่ต้องขอหรือขอแล้วเร็วไม่ช้านะคะถัดไปค่ะข้อที่สิบค่ะข้อสุดท้ายทั้งหมดทั้งปวงนะคะหัวข้อที่เราเลือกแล้วนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวหัวข้อเองกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ รวมทั้งหมดแล้วต้องใช้งบประมาณน้อยๆด้วยนะคะ การทำวิจัยหรือวิทยานิพนธ์นะคะ เราไม่มีทุนเราต้องเลือกหัวข้อที่ใช้งบประมาณน้อยๆ ประเภทที่ต้องไปต่างจังหวัดเยอะๆนานๆนะคะหรือจะต้องจ้างผู้ช่วย หรือจะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือเยอะๆนั้นก็ลำบากนะคะทำให้เรานั้นอาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานไม่จบได้ เพราะฉะนั้นเลือกหัวข้อที่ใช้งบประมาณน้อยๆค่ะ และเราสามารถจัดการได้เพียงคนเดียวยิ่งดี เพราะเราจะทำได้เร็ว ถ้าขึ้นอยู่กับคนอื่นบางทีช้านะคะ นี่คือเคล็ดลับ สิบ ข้อที่พี่มาให้สำหรับน้องๆที่มีคำถามว่าทำยังไงนะ จะหาหัวข้อที่จบไวๆ ทำแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่พูดถึงเรื่องเคล็ดลับการหาหัวข้อวิทยานิพนธ์นะคะ ก็ลองไปเปิดดูนะคะ ทั้งสองคลิปให้ประโยชน์กับน้องๆได้ และน้องๆก็สามารถจบได้เร็วค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ